สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องไทยแมชชีนวันนี้เราจะพาทุกคนมาเจาะลึกกับนวัตกรรมเปลี่ยนโลกที่กำลังถูกพูดถึงอย่างหนาหูในปี2026นี้นั่นก็คือรีเวียน R1T รถกระบะไฟฟ้าที่ไม่ได้มาเพื่อใช้งานหนักเพียงอย่างเดียวแต่ยังมาเพื่อเปลี่ยนนิยามขององค์การผจญภัยและการขับขี่ในยุคใหม่สำหรับใครที่กำลังรอคอยว่าเจ้ากระบะสุดล้ำคันนี้จะเข้าไทยเมื่อไหร่ราคาจะเป็นอย่างไรและสมรรถนะเมื่อมาวิ่งบนถนนเมืองไทยจะเป็นอย่างไร วันนี้ผมจัดเต็มข้อมูลแบบละเอียด3,000คำเพื่อให้แฟนแฟน,แฟนไทยแมชชีนได้ตัดสินใจกันครับเริ่มต้นที่รูปลักษณ์ภายนอกก,นกันก่อนเลยครับรีเวียน R1 T ปี2026ยังคงรักษาดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งเราเรียกกันว่าสเตเดียมไลท์หรือไฟหน้าทรงวงรีแนวตั้งที่ดูเหมือนสนามกีฬายามค่ำคืนตัวไฟหน้าประกอบด้วยแถบไฟเล็ดแนวนอนที่พาดผ่านตลอดความกว้างของตัวรถซึ่งแถบไฟนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับ แต่มันยังทำหน้าที่เป็นแถบแสดงสถานะการชาร์จแบตเตอรี่สีเขียวให้เราเห็นได้จากระยะไกลอีกด้วยด้านหน้าไม่มีเครื่องยนต์เหมือนรถกระบะท,ทั่วไปเพราะเป็นระบบไฟฟ้า100%พื้นที่ส่วนหน้าจึงกลายเป็นรังหรือกระโปรงหน้าอเนกประสงค์ที่มีความจุถึง311ิลิตรสามารถเก็บกระเป๋าเดินทางหรืออุปกรณ์แคมปิ้งได้สบายๆเส้นส,าย,สายด้านข้างของ R 1ที่ T ออกแบบมาให้ดูเรียบเนียนและล้ำสมัยมือจับประตูเป็นแบบ flat f i t n g ที่จะพับเก็บไปกับตัวถังรถเมื่อล็อก ช่วยในเรื่องของอากาศพลาศาสตร์แอโรดินามิกได้เป็นอย่างดีและจุดเด่นที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของริเวียนคือเกียร์ทันเนลหรืออุโมงค์เก็บของที่อยู่ระหว่างห้องโดยสารกับกระบาลหลังความกว้างของมันสามารถอสอดสกีหรืออุปกรณ์ตกปลาเข้าไปได้ทั้งอันและฝาปิดของอุโมงค์นี้เมื่อเปิดออกมายังสามารถรับน้ําหนักได้มากพอที่จะใช้เป็นที่นั่งพักผ่อนหรือเป็นบันไดเพื่อปีนขึ้นไปบนกระบาลหลังได้อีกด้วย เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารคุณจะลืมภาพจำของรถกระบะบแบบเดิมๆไปเลยครับเพราะรีเวียน R1 ที่ใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแต่ให้ความรู้สึกระดับพรีเมียมแผงคอนโซลตกแต่งด้วยไม้แอชวูดที่ผ่านการทำสีแบบธรรมชาติผสมผสานกับวัสดุหนังสังเคราะห์เวกันเลเทอร์ที่มีความทนทานสูงและทำความสะอาดง่าย หน้าจอแสดงของเรามีทั้งหมด2จุดหลักคือหน้าจอเรือนไมดิจิทัลขนาด12.3นิ้วและหน้าจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาดใหญ่ถึง15.6นิ้วซึ่งควบคุมทุกอย่างในตัวรถตั้งแต่ระบบปรับอากาศระบบนำทางไปจนถึงโหมดการขับขี่โดยไม่มีปุ่มกดแบบฟิสิกอลให้กวนใจเลยแม้แต่นิดเดียวพวงมาลัยเป็นแบบ2ก้านหุ้มหนังที่มีความกระชับมือมีปุ่มควบคุมแบบลูกลิงสโตรว์วที่ใช้งานง่ายและให้ความรู้สึกเหมือนการใช้งานเมาส์ระดับไฮเอ์ end. ส่วนของเบาะนั่งถูกออกแบบมาให้ซัพพอร์ตสรีราสำหรับการเดินทางไกลและการขับขี่แบบออฟโรดมีระบบนวดระบบเป่าลมเย็นและระบบอินเตอร์มาให้ครบครันเหนือศีรษะขึ้นไปจะเป็นหลังคาพารามิกกลาสรูฟแบบเต็มบานที่ช่วยให้ห้องโดยสารดูโปร่งโลง่งแต่มีการเคลือบสารป้องกาันร,รัางสี UV และความร้อนไว้เป็นอย่างดีเหมาะกับแดดเมืองไทยบ้านเรามากครับมาถึงเรื่องสมรรถนะที่เป็นหัวใจหลักของปี2 0 2 6นีิ้ริเวียนได้มีการอัปเดตระบบขับเคลื่อนใหม่ ซึ่งในรุ่นท็อปสุดอย่าง Cross Motor AWD นั้นให้พลังกำลังสูงถึง1,25 0แรงม้าและแรงบิดมหาศาลกว่า1,600นิวตันเมตรทำให้อัตราเร่งจาก0ถึง100กิโลเมตรชั่วโมงใช้เวลาเพียง2.5วินาทีเท่านั้นซึ่งถือว่าเร็วกว่าซปเปอร์คารหา์หลายรุ่นด้วยซ้ำสำหรับการขับขี่ในเมืองไทยที่มีความหลากหลายทั้งถนนหลวงที่เรียบเริบและทางลูกรังในชนบทระบบช่วงล่างถุงลม a i r Suspension ของ R1 ที่สามารถปรับความสูงต่ำได้ตามโหมดการขับขี่ โดยสามารถยกตัวรถขึ้นได้สูงถึง14.9นิ้วเพื่อลุยน้ำลึกได้ถึง1เมตรหรือลดระดับลงต่ำสุดเพื่อความนิ่งในย่านความเร็วสูงสำหรับการใช้งานจริงในประเทศไทยเรื่องระยะทางวิ่งเรนเป็นสิ่งสำคัญมากในปี2026มิลวิเอียน R1 ทีรุ่น Max ทักมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่สามารถทำระยะทางได้ไกลถึง675กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งตามมาตร,รฐาน EPA ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถขับจากกรุงเทพมหานคร ไปถึงเชียงใหม่ได้โดยการแวะชาร์จเพียงครั้งเดียวที่สถานีชาร์จความเร็วสูงดิีฟ้าชาร์จซึ่งรองรับกำลังไฟสูงสุด220กิโลวัตต์ทำให้ชาร์จเพียง20นาทีก็ได้ระยะทางเพิ่มขึ้นกว่า220กิโลเมตรแล้วในส่วนของราคาจําหน่ายในประเทศไทยปี2026เนื่องจากการนําเข้ารีเวียนยังคงเป็นรูปแบบของรถนําเข้าสําเร็จรูป CBU หรือผ่านตัวแทนจําหน่ายอิสระเปะ็นหลัก ราคาจึงมีการรวมภาษีนำเข้าและภาษีสรราษามิตต่างๆเข้าไปแล้วโดยราคาเริ่มต้นสำหรับรุ่น Dual Motor Standard Pack จะอยู่ที่ประมาณ3ามล้านห้าแสนถึงสามล้านแปดแสนบาทขณะที่รุ่นยอดฮิตอย่าง p ร i m e Motor จะขยับขึ้นไปอยู่ที่4ี่ล้านห้าแสนบาทและรุ่น Top สุด o r t Motor Pro Max Pack อาจจะมีราคาพุ่งไปถึง5้าล้านห้แสนถึง6ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชั่นการตกแต่งภายในและชุดแต่งภายนอกครับ สรุปภาพรวมสำหรับวิเวียน R 1T ในมุมมองของไทยแมชชีนรถคันนี้ไม่ใช่แค่พาหนะแต่มันคือแกดเจ็ตชิ้นใหญ่ที่พร้อมจะไปกับคุณได้ทุกทีระบบความปลอดภัยอัจฉริยะริเวียนออโตโนมีแพลตฟอร์มที่ใช้เซนเซอร์มากกว่า10จุดรอบคันทั้งเรดาร์อัลตราโซนิกและกล้องความละเอียดสูงช่วยให้การขับขี่บนถนนที่จราจรคับข้างของไทยมีความปลอดภัยมากขึ้นระบบช่วยเบรกอัตโนมัิและระบบรักษาเลนทำงานได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ หากคุณเป็นคนที่รักการผจญภยัยชอบออกไปแคมปิง้งและต้องการรถที่โดดเด่นไม่เหมือนใครบนท้องถนนวิเวียน r 1น1ทีคือคำตอบที่ใช่ที่สุดในปี2026นี้แม้ราคาในไทยอาจจะดูสูงเมื่อเทียบกับกระบะน้ำมันทั่วไปแต่ถ้ามองในมุมของเทคโนโลยีพละกำลังที่ไร้คู่แข่งและความประหยัดในระยะยาวจากการเลิกใช้น้ำมันนี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับคนที่มองหาอนาคตของการเดินทางครับ หวังว่าข้อมูลจอดริกจากไทแมชชีนในวันนี้จะช่วยให้เพื่อนๆเ,เห็นภาพของเจ้า R1 ที่ได้ชัดเจนขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในการรีวิวรถรุ่นถัดไปสวัสดีครับ Next step w o u l d y o UI l k e me to create a summary table of the d i f f e r e n t i e n R1 Tivarian Dual Dry Port with t h a specific range power and estimated t i m e pricing for your videos visual aid สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องไทยแมชชีนวันนี้เราจะพาทุกคนมาเจาะลึกกับนวัตกรรมเปลี่ยนโลกที่กำลังถูกพูดถึงอย่างหนาหูในปี2026นี้นั่นก็คือรีเวียน R1 ทีรถกระบะไฟฟ้าที่ไม่ได้มาเพื่อใช้งานหนักเพียงอย่างเดียวแต่ยังมาเพื่อเปลี่ยนนิยามขององค์การผจญภัยและการขับขี่ในยุคใหม่สำหรับใครที่กำลังรอคอยว่าเจ้ากระบะสุดล้ำคันนี้จะเข้าไทยเมื่อไหร่ ราคาจะเป็นอย่างไรและสมรรถนะเมื่อมาวิ่งบนถนนเมืองไทยจะเป็นอย่างไรวันนี้ผมจัดเต็มข้อมูลแบบละเอียด3,000ันคำเพื่อให้แฟนแฟนไทยแมชชีนได้ตัดสินใจกันครับเริ่มต้นที่รูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยครับรีเวียน R 1 T ee, ปี2026ยังคงรักษาดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งเราเรียกกันว่าสเตเดียมไลท์หรือไฟหน้าทรงวงรีแนวตั้งที่ดูเหมือนสนามกีฬายามค่ำคืนตัวไฟหน้าประกอบด้วยแถบไฟเล็แนวนอนที่พาดผ่านตลอดความกว้างของตัวรถซึ่งแถบไฟนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับ แต่มันยังทำหน้าที่เป็นแถบแสดงสถานะก,การชาร์จแบตเตอรี่สีเขียวให้เราเห็นได้จากระยะไกลอีกด้วยด้านหน้าไม่มีเครื่องยนต์เหมือนรถกระบะท,ทั่วไปเพราะเป็นระบบไฟฟ้า100%พื้นที่ส่วนหน้าจึงกลายเป็นทั้งหรือกระโปรงหน้าอนเนกประสงค์ที่มีความจุถึง311ลิตรสามารถเก็บกระเป๋าเดินทางหรืออุปกรณ์แคมปิง้งได้สบายๆเส้นส,าย,สายด้านข้างของ R1T ออกแบบมาให้ดูเรียบเนียนและล้ำสมัย มือจับประตูเป็นแบบ flat fitting ที่จะพับเก็บไปกับตัวถังรถเมื่อล็อกช่วยในเรื่องของอากาศพลาศาสตร์ a e r o d y n a m i c ได้เป็นอย่างดีและจุดเด่นที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของรีเวียนคือเกียร์ทันเนลหรืออุโมงค์เก็บของที่อยู่ระหว่างห้องโดยสารกับกระบาลหลังความกว้างของมันสามารถสอดสกีหรืออุปกรณ์ตกปลาเข้าไปได้ทั้งอันและฝาปิดของอุโมงค์นี้เมื่อเปิดออกมายังสามารถรับน้ำหนักได้มากพอที่จะใช้เป็นที่นั่งพักผ่อนหรือเป็นบันไดเพื่อปีนขึ้นไปบนกระบาลหลังได้อีกด้วย เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารคุณจะลืมภาพจําของรถกระบะบแบบเดิมๆไปเลยครับเพราะรีเวียน R1 ที่ใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแต่ให้ความรู้สึกระดับพรีเมียมแผงคอนโซลตกแต่งด้วยไม้แอชวูทที่ผ่านการทําสีแบบธรรมชาติผสมผสานกับวัสดุหนังสังเคราะห์เวกันเลเทอร์ที่มีความทนทานสูงและทําความสะอาดง่าย หน้าจอแสดงผลมีทั้งหมด2จุดหลักคือหน้าจอเรือนไมดิจิทัลขนาด12.3นิ้วและหน้าจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาดใหญ่ถึง15.6นิ้วซึ่งควบคุมทุกอย่างในตัวรถตั้งแต่ระบบปรับอากาศระบบนำทางไปจนถึงโหมดการขับขี่โดยไม่มีปุ่มกดแบบฟิสิกอลให้กวนใจเลยแม้แต่นิดเดียวพวงมาลัยเป็นแบบ2ก้านหุ้มหนังที่มีความกระชับมือมีปุ่มควบคุมแบบลูกลิงสโตรว์วิที่ใช้งานง่ายและให้ความรู้สึกเหมือนการใช้งานเมาส์ระดับไฮเอน ส่วนของเบาะนั่งถูกออกแบบมาให้ซัพพอร์ตสรีระสำหรับการเดินทางไกลและการขับขี่แบบออฟโรดมีระบบนวดระบบเตาลมเย็นและระบบฮีเตอร์มาให้ครบครันเหนือศีรัะขึ้นไปจะเป็นหลังคาพารามิกกลาสรูฟแบบเต็มบานที่ช่วยให้ห้องโดยสารดูโปร่งโลง่งแต่มีการเคลือบสารป้องกันร,รังสี UV และความร้อนไว้เป็นอย่างดีเหมาะกับแดดเมืองไทยบ้านเรามากครับมาถึงเรื่องสมรรถนะที่เป็นหัวใจหลักของปี2026นีนี้วิเวียนได้มีการอัปเดตระบบขับเคลื่อนใหม่ ซึ่งในรุ่นท็อปสุดอย่าง Cross Motor AWD นั้นให้พละงกำลังสูงถึง1,025แรงม้าและแรงบิดมหาศาลกว่า1,600นิวตันเมตรทําให้อัตราเร่งจาก0ถึง100กิโลเมตรชั่วโมงใช้เวลาเพียง2.5วินาทีเท่านั้นซึ่งถือว่าเร็วกว่าซูเปอร์คาร์หลายรุ่นด้วยซ้ําสําหรับการขับขี่ในเมืองไทยที่มีความหลากหลายทั้งถนนหลวงที่เรียบกริบและทางลูกรังในชนบทระบบช่วงล่างถุงลม a i r s u s p e n s i o n ของ R1 ที่สามารถปรับความสูงต่ำได้ตามโหมดการขับขี่ โดยสามารถยกตัวรถขึ้นได้สูงถึง14.9นิ้วเพื่อลุยน้ำลึกได้ถึง1เมตรหรือลดระดับลงต่ำสุดเพื่อความนิ่งในย่านความเร็วสูงสำหรับการใช้งานจริงในประเทศไทยเรื่องระยะทางวิ่งเบรนเป็นสิ่งสำคัญมากในปี2026มีวเวียน R1 ที่รุ่น Max Pack มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่สามารถทำระยะทางได้ไกลถึง675กิโลเมตรต่อการชาร์จ1ครั้งตามมาตรฐาน EPA ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถขับจากกรุงเทพมหานคร ไปถึงเชียงใหม่ได้โดยการแวะชาร์จเพียงครั้งเดียวที่สถานีชาร์จความเร็วสูงดิีฟ้าชาร์จซึ่งรองรับกำลังไฟสูงสุด220กิโลวัตต์ทำให้ชาร์จเพียง20นาทีก็ได้ระยะทางเพิ่มขึ้นกว่า220กิโลเมตรแล้วในส่วนของราคาจำหน่ายในประเทศไทยปี2026เนื่องจากการนำเข้ารีเวียนยังคงเป็นรูปแบบของรถนำเข้าสำเร็จรูป